สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Winner Racing นะครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาดู ข้อเหวี่ยง เป็นชัก13นะครับแล้วก็ใช้ประเก็นตึก ก้านของ K125 นะครับ ก็อันนี้เป็นชัก13เลยนะครับเราให้ดูก่อน พร้อมถ่วงครอบครบเลยนะครับ นี่นะครับระยะ จากของเดิมนะครับ นี่นะครับ จะเห็นเลยนะครับว่า มันออกเยอะมากนะครับแล้วก็ครอบโต้ พร้อมถ่วงเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ2จุด จุดใหญ่แล้วก็จุดเล็กนะครับ นี่นะครับผมสำหรับ ข้อเหวี่ยงมีโอ ชัก13ก้าน K125 ใช้ประเก็นตึกนะครับ นี่นะครับผม ก็ถ้าสนใจส่งมาทำติดต่อได้ที่ 087-665-1205 นะครับ หรือทางเพจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับ สำหรับคนที่อยากทำ ข้อมีโอไม่ว่าจะชักสลักชักถาวรชักเท่าไหร่ก็ แจ้งมาได้ครับผมสนใจ ส่งมาทำทักมาได้ ก็ได้ทั้ง ทำได้ทุกรุ่นนะครับ ก็หลักๆก็จะมีพวกมีโอ เวฟ125 110i อะไรพวกนี้นะครับก็คือ จะทำไวหน่อยนะครับส่วนรุ่นอื่นๆเนี่ยก็ จะช้านิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่า ลองถามเข้ามาได้นะครับว่าทำได้หรือเปล่านะครับโอเคครับก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับทางเบอร์ทางเพจได้หมดนะครับขอบคุณครับ